ครับสวัสดีวันที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันบ้างไหมล่ะเนี่ยนะวันนี้เจ๊ก็พาแกมากับรถธรรมดาที่สองศูนย์สองมาดูพริกข้างทางเห็นไหมเห็นพริกตากไหมโอ้โหนั่นแหละแสนอร่อยเลยนะมีคุณค่าทางอาหารไม่ว่าจะโปรตีนวิตามินต่างๆเกลือแร่เสริมเข้าไปอีกนะ <laughs> ตอนนี้เราก็พาแกมาเข้าสู่สถานีกรุงเทพหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าหัวลำโพงหัวลำโพงนั่นเองนะก็เนื่องจากว่าทางการเขาจัดให้ ในล็อกของเรามีรับขบวนสองศูนย์สองเป็นรถธรรมดาเพิ่มอีกหนึ่งขบวนวันนี้ขบวนสองศูนย์สองก็ใช้รถจักรฮิตาชินะฮิตาปินะครับผมสี่ห้าหนึ่งหนึ่งนะฮิดีแต่เหม็นทำการ นี่ก็เป็นบรรยากาศต่างๆก่อนเข้าสถานีกรุงเทพหรือหัวลำโพงนะครับผมนะมันก็สวยงามสวยสดงดงามเช่นเดิมนะครับนะผู้คนก็เริ่มเอาของมาวางนะหลังจากที่เขาทำสะอาดสะอ้านเรียบร้อยแล้วครับผม นะพอเผลอแป๊บเดียวนะมีจังหวะนิดๆหน่อยๆมันก็เริ่มนะครับผมมีคนเอาของมาวงมาวางนะไม่ว่าจะเป็นพวกตีกงตีไก่พวกต่างประเทศมากินเหล้าเมายานะครับผมนะมันก็เป็นกิจวัตรประจำวันเพราะว่ามันเกี่ยวกับเศรษฐกิจการเมืองสังคมสิ่งแวดล้อมนะบางคนบอกโอ้แค่นี้ทำไมไม่ไปไล่แค่ทำไมไม่ทำอย่างงู้นอย่างนี้จริงๆแล้วมันก็มีอะไรลึกๆนะที่ไม่สามารถจะได้มันมีอำนาจเล็กๆ นะครับผมไม่งั้นแกจะเห็นไหมพวกอ่าชุมชนแอองแออัดทำไมนะครับผมที่เขาบุกลงบุกรุกทำไมเขามีไฟใช้ทำไมเขามีน้ำใช้นะลึกๆแล้วมันก็ต้องมีอะไรที่แบบลึกลับซับซ้อนนะเกี่ยวกับเศรษฐกิจการเมืองสังคมสิ่งแวดล้อมเป็นตัวแปรให้ผกผันอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้เราก็ทำขบวน สองศูนย์สองมาถึงสถานีกรุงเทพแล้วเราก็ติดต่อกทสามกทสามมาสองศูนย์สองมาแล้วกทสามบอกว่าเข้ามาเลยเดี๋ยวเข้าชั้นที่ห้านะเข้าชั้นที่ห้านะครับผมนะก็มีรถขวางอยู่นะไอ้ชั้นที่ห้าที่มีรถขวางก็คือรถที่เขาเอามาจอดให้ชมกันนั่นแหละนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นรถไอ้นู่นรถไอ้นี่รถไอ้นั่นแกก็ไปดูเอาเองเฮ้ยมีรถอะไรมั่งเปรี้ยวหวานมันเค็มอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนขบวนเข้ามาเพราะในนี้เขาจะใช้ความเร็วสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นทางตรงทางแยกทางหลีกทางอะไรผ่านไปจงประแจงต่างๆจำไว้อย่างเดียวว่าต้องไม่เกินสิบห้านะครับผมเพราะว่าอย่าไปไว้ใจนะอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนเนื่องจากว่า ฉันคิดอยู่เสมอว่าที่นี่คือกับดักผกลนะครับผมแล้วก่อนที่จะเข้ามาประจำมาที่นี่นะไปทั่วฟ้าเมืองไทยไม่ว่าเหนือใต้กลางอีสานฉันก็รู้สึกโล่งอกโล่งใจแต่เมื่อใดก็ตามที่ฉันเข้ามาที่นี่ฉันก็ต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษจากที่เคยระมัดระวัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะเพราะไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจเลยนะครับผมนะแทนที่จะมีอยู่กลางมงกลางเมืองแล้วขับให้สบายอกสบายใจนะก็แล้วแต่นะครับผมนะแล้วแต่นะแต่แต่สำหรับฉันแล้วฉันต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับผมนะเพราะว่าเห็นหลายๆเคสแล้วนะครับผมก็มาตกม้าตายกันในนี้แหละ นี่ก็คือบรรยากาศที่สถานีกรุงเทพหรือหัวลำโพงนะครับก็ยังสวยงามสวยสดงดงามเช่นเดิมนะมองไปไกลๆก็มีตึกรามบ้านช่องอยู่ไกลๆเหมือนเป็นเมืองนะครับผมนะเป็นเมืองเมืองใหญ่ๆที่เรากำลังทางขบวนหรือว่าเดินทางเข้าไปสู่นะครับเดินทางเข้าไปสู่มันสวยงามสวยสดงดงามมากเลย เนี่ยเราก็ได้แค่มองนะน้อยเราเป็นชาวบ้านนอกบ้านนานะครับผมนะก็อยู่บ้านนอกบ้านนานะครับผมนะโอ้โหตึกรามบ้านช่องมันสูงใหญ่ไพศาลโอ้โหเหลืองตะการเป็นทุ่งเหลืองทองเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรนะครับผมเดี๋ยวก็เคลื่อนเคลื่อนเข้ามาแล้วนะครับกับขบวนสองศูนย์สองนะจากต้นทางสถานีพิษณุโลกไปทางสถานีกรุงเทพนี่ก็อีกหนึ่งขบวนนะครับที่ยังเดินที่สถานีหัวลำโพงหรือกรุงเทพอยู่นะครับผมนะเป็นรถธรรมดาที่สองศูนย์สองนะครับผมใครที่จะไปพิลงพิโลกนะพิจงพิจิตรนะครับคอนสวรรค์ลพบุรีนะอยุธยาก็สามารถที่จะไปขบวนนี้ได้โดยสบายอกสบายใจนะครับผมนะแต่มันก็ฉึกฉึกชักชักนะครับผมมาเพราะว่ามันก็จอดเกือบทุกสถานีนะครับผมนะก็จอดทลายทางไปเลย ขบวนนี้แนะนำให้ขึ้นหน้าหน้าหนาวนะหน้าหนาวถ้าหน้าร้อนนะแกเอ้ยนะก็เตรียมผ้ายงผ้าเย็นชุบน้ำคงน้ำแข็งไว้ด้วย เอาไว้โปะนะไว้โปะเวลาร้อนๆไม่งั้นเนี่ย แกจะเป็น heat stroke นะครับผมนะเมื่อก่อนนี่ก็ทำประจำโหร้อนจนหัวแทบระเบิดนะครับผมนะแต่เขาไม่รู้ผ่านมาได้ยังไงนะก็เพราะว่าคงจะเป็นคนมีบุญมีวาสนานะให้ผ่านพ้นสิ่งอันต่างๆที่อาจจะทำให้เราแบบไม่สบายอกสบายใจผ่านมาได้นะครับผมนะก็คงจะเนี่ยนะมีบุญนะ <laughs> ตอนนี้เราก็เคลื่อนขบวนแล้วเข้าสู่ชานชาลาที่ห้าแล้วค่อยๆเคลื่อนไปโดยใช้ความเร็วไม่เกินสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมทำไมต้องไม่เกินสิบห้าเพราะเขากำหนดไว้อย่างนั้นนะเมื่อก่อนเนี้ยทางตรงเนี่ยเขายี่สิบนะเขาก็ลดมาเหลือสิบห้าประแจสิบห้าก็สิบห้าของเดิมนะนะถ้าถ้าเราวิ่งไม่เกินเนี่ยจะตกไปรถมันจะตกปุ๊ปะอะไรก็เรื่องของมันเราก็ไม่เกี่ยวแล้วแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่แกใช้ความเร็วเกินไม่ว่าจะเป็น สิบห้าจุดห้า สิบห้า หก สิบหกแล้วก็แล้วแต่นะครับผมนะตกมาเมื่อนั้นแหละแกเอ้ยตีนก่ายหน้าผากทันทีเลยปวดหัวปวดกระบาลเพราะมีละเมิดเข้ามาแกจะต้องใช้จ่ายเท่าไหร่ นะครับผมอันนี้ก็ถึงสถานีกรุงเทพหรือหัวลำโพงแล้วผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีกรุงเทพก็เตรียมสิ่งของภาระให้เรียบร้อยร้อยรถจุดนิ่งก่อนนะครับผมนะค่อยค่อยลงนะครับผมนะเพื่อความปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับมันสุดสายปลายทางที่นี่แล้วนะครับถ้าแกไม่ลงเดี๋ยวเขาก็จะพาแกเข้าไปในย่านนะ <laughs> นะครับผมนะถึงปลายทางแล้วนะก็ขอให้ขอบคุณนะครับที่มาใช้บริการและมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดี